ดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนามาดูย้อนหลังก่อนนะครับ วันที่ 17 นะครับ เข้าเต็มๆนะครับ เข้า 25 นะครับผม เข้าเต็มๆเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เด่น 2 นะครับ เด่น 2 งวดที่แล้วเด่น 2 นะครับ ให้ 25 มานะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ เข้าเต็มๆเลยครับผมสำหรับวันที่ 17 นะครับ มาดูวันที่ 19 นะครับ มาดูวันที่ 19 นะครับ ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ จากทางช่องนะครับผม คำเตือน <coughs> คลิปนี้เป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมด้วยนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม มาชมกันเลยครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม มาชมกันเลยนะครับ งวดที่แล้วให้ 25 มา 25 เต็มๆนะครับผม มาดูงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 นะครับ พฤศจิกา64 นะครับ มีเลขอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับ เด่นอะไรบ้างนะครับ งวดนี้ก็ ขอให้ทุกท่านปังๆนะครับ ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับผม ก่อนจะชมเลขนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับผม มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ วันที่ 19/4 วันที่ 19 พฤศจิกา64 นะครับ เด่น 2 นะครับ เด่น 1 นะครับผม เด่น 2 เด่น 1 นะครับ วิ่ง 5 นะครับ บนล่างไปกลับนะครับผม สำหรับลาวพัฒนานะครับผม วันที่ 19 พฤศจิกา64 นะครับผม มาชมกันเลยครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ มี 21 นะครับ 21 23 นะครับ 24 นะครับ เน้นๆ 21 แล้วก็ 26 นะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็ 28 นะครับ 14 นะครับผม 15 นะครับ 56 นะครับ เน้นๆ 15 นะครับ เน้นๆ 15 นะครับ ชมอีกนะครับผม เลขก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อันนี้นะครับ ลองตัดดูนะครับ ตัดดูนะครับผม มี 57 นะครับ 54 นะครับ 47 นะครับ 46 นะครับผม แล้วก็ 67 นะครับ เน้นๆ 57 นะครับ 46 นะครับผม เน้นๆนะครับ แล้วก็เบิ้ล 11 นะครับ 22 แล้วก็ 77 นะครับ เน้นๆ 22 นะครับ เน้นเลขเบิ้ล 22 นะครับผม แล้วก็ 3 ตัวมี 226 นะครับ แล้วก็ 218 นะครับ แล้วก็ 215 นะครับผม มาดูเลขเน้นๆรวมกันเลยนะครับ ที่ผมเน้นๆวันนี้นะครับ มี 21 นะครับ 26 นะครับ 57 นะครับ แล้วก็ 46 นะครับ แล้วก็เลขเบิ้ล 22 นะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็ 3 ตัวที่ผมเน้นๆนะครับ 3 ตัวที่ผมเน้นนะครับ ผมจะเน้น 212 นะครับผม เน้น 212 นะครับ นี่ครับ เน้นๆนะครับ 212 ครับ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะ ชมคลิปต่อๆไปเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม ใครที่ชอบก็ จัดเลยนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่ 19 พฤศจิกา 64 นะครับ เด่น 2 เด่น 1 นะครับ วิ่ง 5 บนล่างไปกลับนะครับผม จัดไปนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่าน ปังๆเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ